นี่มีการสะบัดแน่นอนครับ อุ้ยขวาตรงดอกนี้ ไปอย่างไร กูไม่ปิดแน่นอนกูจะติดเหมือนกันเนี่ย หนักๆครับคอนขวาหนักๆครับจะเขียวหรือขาวโจฮัน ร่มเกล้า
Please welcome โจฮัน ร่มเกล้า บาบายาก้า
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ไฟต์นี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้างและเราทำความรู้จักกับนักสู้ของเราเลยดีกว่าครับสายมือชื่ออะไรครับผม
ชื่อโจฮัน ร่มเกล้าครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ธุรกิจส่วนตัวครับ
มีอะไรอยากบอกคู่ชกไหมครับ
เต็มที่นะครับ
โอเคครับผมขวามือครับชื่ออะไรครับ
สกายไลน์บาบายังก้าครับ
โอ้โหชื่อน่ากลัวมาก ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
พนักงานครับ
มีอะไรอยากบอกอยากจะตอบไหมครับ
เต็มที่ครับ
โอเคครับผม และต่อจากนี้ขอให้พวกคุณสู้อย่างเข้มแข็งและแสดงจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมานักสู้เดินหน้าเข้าหากันครับ โอเคครับผมมีเวลาให้คุณ1 ยก 3 นาทีนะครับมีอะไรแสดงมันออกมานะครับฟังเสียงกรรมการด้วยสั่งหยุดคือหยุดนะครับโอเคครับใส่ฟันยางได้เลยครับผมแยกคนละฝั่งเลยชนหมัดก่อนโอเคครับ ซ้ายพร้อมขวาพร้อมไฟ
เอาละฮะคู่นี้ครับมาเดินพยายามบดบี้กันตั้งแต่วินาทีแรกครับ หนักๆครับคอนขวาหนักๆครับจะเขียวหรือขาวโจฮัน ร่มเกล้าพยายามจะปิดเกมตั้งแต่1 นาทีแรกครับจะเป็นยังไง
แหมดูจากลักษณะแล้วไม่ครบยกแน่นอนครับ
แยก
บาบายาก้านะฮะโอ้โหนี่นักฆ่าจากรัสเซียนะฮะฉายานี้
ครับกลางหีหน่อยชก
แต่บ้านแกอยู่สมุทรปราการ
อุ้ยอุ้ยแหมดูจากการเบี่ยงหมัดที่กล่าวตายครับผม
เร็วและแรงทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้ถ้าใครโดนไปนี่มีการสะบัดแน่นอนครับ อุ้ยขวาตรงดอกนี้ครับยังนิ่งอยู่เก็บอาการได้อยู่โดนไม่เต็มใบหรือเปล่า
แหมก็ถือว่าเป็นกันทั้งคู่นะครับผม
40 วินาทีผ่านแล้ว40 วินาทีผ่านแล้ว โอ้ย หลายทางครับหัวขวาครับจอครับบอกลุกขึ้นมาก่อนเพื่อนแรงกูยังเหลือ
โอเคครับ ไหวไหมครับ ไหวไหมครับโอเคครับลุกก่อน
ลุกขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งหล่น
ไหวครับให้เวลาหายใจแป๊บนึงไหวไหมครับมองตามก่อนครับ มองตามผมก่อนมองตามผมก่อน
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวครับ
ไหวไหมครับ ไหวไหม
ลงไปแล้วหนึ่งนับครับ
มองตามหน่อยครับ ไหวตั้งการครับผมไหวตั้งการครับ
กรรมการเคนจิต้องเช็คอาการเลยครับว่าไหวไหม
ไหวตั้งการนะครับไหวนะครับโอเค
แล้วขอพยายามสัมพันธ์สักครู่นะครับได้ทำการขวางอยู่นะครับผม
ไปชก
เอาแล้วครับ โดนไปแล้วหนึ่งทีพยายามจะปิดเกมแล้วโจฮันพยายามจะเดินไปปิดเกมปิดได้ไหมปิดได้ไหม
ปล่อยอย่างคือ
บาบาก้ากูไม่ปิดแน่นอนกู ครับสวนเลยนะครับ พยายามออกมาจากมุมครับเล่นกันกลางเวทีดีกว่า เหลือเวลาอีก2 นาที
โจนี่ต้องลูกหนักครับผม
แยก ไปชก
เหลือเวลาอีก2 นาทีครับเลยแยกเขี้ยวนะครับบาบายาก้าแยกเขี้ยวครับไม่รู้
เดินได้เดินครับอย่าถอยเยอะ
ยาก้าก็พยายามสู้ครับ
หัวใจมีปัญหาไหม โจฮันก็เดินตัดลำตัวรัวๆตัดลำตัวล่างสลับบน
โอ้ย
อย่าถอยเยอะไม่มีอะไรเสีย
โอ้โหเชิงแก
เอาเลย
สุดยอดนะมวยสากลคู่นี้พยายามเดินตัดเวทีเข้าไปให้แคบที่สุดพยายามจะปิดเกมโดยโจฮัน ร่มเกล้าครับ จะปิดเกมได้ไหมเกมมันตึงเหลือเกิน โจฮันตีขวาตรงไปโดนไหม
ครับ
โอ้โห
ไหวไหมครับ
ปรบมือให้ทั้งคู่เลย
ไหวไหม ไม่ไหวไม่ไร ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ ไหวไหม ไหวไหมครับ
โอ้โห
โอเคยกนะครับโอเคไม่เป็นไรครับสุดยอด
ต้องเช็คอาการเลยครับเหลือเวลาอีก1 นาทีโอเคยกครับคู่นี้
ยกครับยก ถามความรู้สึกเสื้อเขียวหน่อยเป็นไงบ้างครับวันนี้
ขอบคุณมากครับสู้ในสมศักดิ์ศรีมาก
โอเคครับเต็มที่แล้วนะฮะ เป็นไงบ้างครับ เตรียมตัวมาเป็นไงบ้างครับวันนี้สุดเต็มที่หรือยัง หายใจไม่ทันเนาะ โอเคครับไม่เป็นไรครับรอบหน้ามาแก้ตัวใหม่นะฮะโอเคครับผมดูแลตัวเองกันด้วย
โอ้สุดยอดครับปรบมือเป็นกำลังใจทั้งคู่อีกหนึ่งทีครับคู่นี้ไม่ครบยกครับ
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้